เอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาท่านรองค่ะ ท่านรอง กระแซะเข้ามา ชายหน่อย มาก็น่าลง ก็เจ๊งจ้าแต่แมวชอบนอนในกุฏิ ให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนี้บีบกันที่เมื่อไรจะได้มัน ก็ตัวเราค่ะเฝ้าแต่มองตา ห้ามตั้งหัวเสียที่ขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้ามองตากันอีกกี่วันจะได้จ้องไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
ถ่ายวิดีโอ